ว่าแบบบอมกับมิกอะใครเล่นได้สมบทบาทมากกว่ากันอะ
เหรอเปรียบเทียบทำไมอ่ะ
อืม
ก็มัน
ในพันทิปอะ
ไม่จำเป็นเนาะก็เหมือนกับเราทำงานผมก็เชื่อว่าทุกคนทำการบ้านอย่างเต็มที่ ก็ ไม่ดีอ่ะไม่ไม่ควรนำมาเปรียบเทียบนะ
อืม
ผมคิดว่าครับ
พอโดนเปรียบเทียบอย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ส่วนตัวบอมเห็นข่าวนี้หรือยังคะ
ยังเลยครับเพิ่งจะทราบเลยครับ
ซีเรียสไหมครับเพราะมันดูแบบข้ามช่องเลยอะ
ผมซีเรียสไหมคือตัวผมไม่ซีเรียสผมมองว่าคือเราก็ทำงานอย่างเต็มที่เนาะก็ใครชอบผมก็ดีใจใครไม่ชอบก็ อืมผมผมก็จะพยายามปรับปรุงอยากจะให้ชอบกันไม่ว่าจะเป็นผมหรือ คนที่พี่พูดมาก็ผมเชื่อว่าทำงานเต็มที่ก็อยากจะให้แบบ ติดตามผลงานถ้าไม่ชอบตรงไหนก็บอกให้ปรับปรุงดีกว่าแบบนำมาเทียบกันอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์ครับ
ตั้งแต่เข้าวงการมาเราก็โดนเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้มาตลอด
<laughs> ครับผม ก็ แรกๆสมัยแรกๆก็รู้สึกว่าน้อยแต่พอมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเนาะก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่บอกว่า ก็ทำอย่างเต็มที่แล้วก็อย่าเปรียบเทียบ ดีกว่า
แต่ก็ยังไม่ชินเนาะ
แล้วบอมก็มีการเรียน
ยังไม่ชิน
ฮะ
ยังไม่ชินหรือยังกับ
ก็เริ่มชินบ้างแต่ก็ยังมีแบบเห็นมันก็ไม่มีใครชอบหรอกผมคิดว่า
น้อยใจไหมคะบอม
หืม
น้อยใจไหมคะ
มันรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจมากกว่าแบบไปเทียบกับคนนั้นคนนี้คือแบบ เราก็ทำเต็มที่นะคือผมเองก็ไม่อย่างที่เคยบอกว่าก็ไม่ใช่คนที่เก่ง ก็อาจจะมีบางอย่างอาจจะดีบ้างอันอย่างอาจจะดูด้อยกว่าคนอื่นบ้างก็ พยายามพัฒนาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆทุกวันครับ
มันทำให้เราท้อในการทำงานไหมคะ
มันทำให้ท้อหรือการทำงานไหม ไม่ค่อยนะครับเพราะว่าอย่างมาทำงานก็ผมจะตัดทุกอย่างออกไปก็จะอยู่กับผู้กำกับจะดูกับเรื่องราวก็จะนั่งคุยกันว่าเราเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ยังไงดีครับผม
แล้วต้องทำการบ้านหนักขึ้นไหมเอ่ยเพราะว่าก็มีคนจับจ้องเราอยู่ตลอดเวลา
ทำการบ้านหนักขึ้นไหมก็แต่แรกเดิมทีพูดตรงๆว่าก็ทำหนักอยู่แล้วตอนนี้ก็ทำหนัก มากขึ้นไปอีกครับ
อืมอย่างบอมเองมีไปเรียนเพิ่มเติมตลอดเลยไหมคะพวกการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก่อนเปิดกล้องนี้ก็มีไปเรียนเพิ่มครับผมแล้วก็เหมือนกับ ผู้กำกับเองพี่ฟิลก็มีเวิร์กช็อปให้ดูหนังเพิ่มก็ ไปดูหนังแล้วก็พยายามแบบเหมือนกับศึกษาเพิ่มเติมว่าแบบสิ่งที่เราจะเล่นเขาคิดเขารู้สึกอะไรก็เหมือนกับทำการบ้านแบบหลายๆเท่าเพิ่มขึ้นมากๆครับ
เรียกว่าถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งแต่เราก็พยายามอยู่ตลอดเนาะ
ครับพยายามครับ
ผู้ใหญ่มีชมไหมคะว่าพัฒนาขึ้นหรืออะไรขึ้นไหม
อะไรนะครับ
ผู้ใหญ่มีชมไหมว่าพัฒนาขึ้นหรือ
ฝีมือดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นไหม
feedback
อ๋อ ก็อาปิ่นก็บอกว่าพัฒนาขึ้นแต่ผมเองก็คือตอนที่เล่นผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าผมแบบดีขึ้นหรือยังหรือว่าอะไรแต่ก็ถ้าเกิดอาปิ่นพูดมาผมก็เชื่ออาพี่ฟิวบอกว่าดีขึ้นเชื่อพี่ผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องไปต่อนะก็อยากจะเดินหน้าไปอีกเรื่อยๆครับ
แล้วสำหรับตัวเองล่ะคะตัวเองคิดว่าตัวเองพัฒนาขึ้นกว่าเดิมไหม
พอใจไหมเหรอทุกครั้งที่ผมได้ยินคำว่าเฮ้ยดีดีขึ้นผมรู้สึกพอใจนะอย่างน้อยเราเดินไปข้างหน้าอาจจะไม่ใช่ เดินหน้าถึงที่สุดแต่เราเดินไปข้างหน้าแล้วก็ถ้าเดินไปได้อีกมันก็เท่ากับว่าเราพัฒนาไปได้เรื่อยๆก็พอใจครับ
แล้วเราครับพูดถึงงานพรีเซนเตอร์หน่อยเห็นแบบว่าเออไม่ค่อยที่จะแบบ
อือฮึ
หนาอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับผม
อืม
ทำไมไม่ค่อยแบบมีเท่าไรอะไรเซนเตอร์อะไรเงี้ยเออมันเกิดจาก
เราไม่ค่อยรับหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย
ก็ ผมหลังๆมันเนี่ยคือช่วงนี้ก็ถ่ายละครเนาะก็เหมือนกับเพิ่งปิดไปสองเรื่องก่อนหน้านี้แล้วก็นี่รับเรื่องเพิ่มไปก็อย่างวันว่างๆผมก็จริงๆก็ไม่ได้ว่างหรอกก็เหมือนกับวุ่นกับเรื่องที่บ้านอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็เหมือนทางผู้ใหญ่ให้เน้นทางแบบละครมากกว่าหรือเปล่าครับ
ครับผม ส่วนตัวผมเองด้วยเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนเราก็อยากทำผลงานให้แบบ ออกมาแล้วมันเหมือนกับดีขึ้นอีกเยอะๆครับผมก็รู้สึกว่าเอาตรงนี้ให้รอดก่อนส่วนที่เหลือ เดี๋ยวจะงานนั่นงานนี้อะไรค่อยว่ากัน
แต่ไม่เสียดายโอกาสใช่ไหมครับ
ไม่เสียดายครับ
เออ
อืมจริงๆแล้วก็มีมาติดต่อเข้ามาใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ก็ต้องถามผู้จัดการแหละครับผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมจะบอกเขาว่าพี่แบบไม่ว่าอะไรเนี่ยขอตัดเวลาให้กับละครก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรที่อาปิ่นขอพี่ฟิวขอเราลงให้ก่อน ครับ
เหมือนงานอีเวนต์เหมือนงานอีเวนต์เราก็ไม่ค่อยรับด้วย
ส่วนมากอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะโดนแบบว่าพวกเวิร์กช็อปพวกอะไรจะรออยู่ผมก็บอกว่าผมเทเวลาให้ตรงนี้ก่อน คือเชื่อว่าถ้าเกิดแบบละครออกไปดีเนี่ย ผมคงพอใจมากกว่าแบบว่า มันได้อีเวนต์แต่ว่าละครมันยังไม่ดีผมคงแบบรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะครับ